เสร็จหรือยัง เกิดขึ้นหรือยัง อุ้ย มันสิเป็นคล้ายๆกับ เอาปลายนิ้วมือเฮาลูบขึ้นระหว่างสันจมูกขึ้นมานี่ตัวนี้ก็ มันสิเป็นแบบเข้าหากันแบบนี้สิเป็นของมันเอง โดยที่เฮาบ่ต้องคิดหยังให้มันเป็นเฮาคิดแต่ พุทโธกับลมเข้าแค่นั้นเองพุทลมเข้าโธลมออก เฮ็ดอยู่แค่นี้เหลือบตาลงไปอีกเหลือบตาลงไปไว้อย่ามึนอย่าอย่าหลับตาเด้ให้เหลือบตาลงไปเบิ่งปลายจมูกเฮาสิเห็นต้องมองน้อยๆดอก เห็นลางๆดอก แล้วก็จับลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเฮ็ดธรรมดา เริ่มมีความรู้สึกแล้วนี่ เริ่มมีความรู้สึกแล้วก็ หลับตาลงช้าๆแล้ว เวลาหายใจเข้าพุทนี่สูบลมเข้าเลย บ่บ่ได้เฮ็ดปากใหญ่เด้น้อยๆสูบลมเข้าไป คอยมืนตาขึ้นมาล่ะ พอท่านเปลี่ยนก็มืนมามันแหมเอาผู้นี้ <laughs> อย่ามืนแห้งแหมอย่าพึบเลยแหม ค่อยๆมืนตาขึ้นมาเราสูบลมเข้ามั่ง เพื่อให้ตัวนี้มันอยู่เพื่อให้มันเด่นชัดขึ้น มันมัน มันเด่นชัดขึ้นมาหรือยังมันสิมาอยู่ประมาณนี้เด้บัดนี้มันสิออกกระจายกระจาย บ่ทันได้บ่ อย่าไปอย่าไปคิดให้มันเป็นแหมมันสิเป็นเอาเองเด้
โอ้แต่ว่าขนลุก
<laughs> เออมันขนลุกอยู่คนบ่ทันเข้าใจซื่อว่ามันเป็นหยัง เอาไหมเห็นลืมตาไหม อ่าลืมตาไหม เหลือบตาลงไปเบิ่งปลายจมูกเจ้าของไหม จนก็ว่าอาการนิ่มๆนั่นน่ะสิเกิดขึ้นบางคนก็ว่านึบๆบางคนก็ว่าตุ๊บๆบางคนก็ว่าคือนิ้วมือปลายนิ้วมือแตะ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว หลับตาลง ถ้าหลับตาลงแล้ว เวลาหายใจเข้าแย้มปากหายใจเข้า แย้มปากหายใจเข้าจักสองสามเทื่อพุ่นละ จนว่าอาการนั้นมันสิเด่นชัดขึ้นมา มันสิเป็นคือเย็นๆอยู่กระดานหน้าผากเฮาเลยล่ะอันนี้ เพราะว่าถ้านิ่มๆนวลๆสิเป็นเย็นๆจ้าๆออกมาโลด เป็นเลยยัง อันนี้เป็นแล้ววะนี่ โอ้ยมันไปคิดเอา ต้องบ่คิดต้องมีแต่พุทโธพุทโธอยู่อย่างเดียวมันจังสิเป็นมันสิเป็นเอาเองได้อันอาการนั้น จุดนั้นน่ะ คือเป็นตะเก่งแต่ข้อกึ่งขึ้นเบิดแล้วอันนี้ก็ได้ <laughs> นะ เอาค่อยๆลืมตาขึ้นดูบัดนี้ เตรียมปากเล็กน้อยแล้วสูดลมเข้าคือเก่า มันเกิดขึ้นหรือยังมีหรือยังบัดนี้ มั่นใจบ่ว่าแม่นหรือบ่แม่นนะ จุดนิ่มๆนวลๆเสียวๆอยู่ระหว่างนี้นะ มั่นใจบ่ แม่นบ่ เอาว่าอาการให้ฟังดูอาการเป็นแบบไหน
อึดอัดนะ
<laughs> มันมันเกร็งบ่ต้องเกร็ง เฮ็ดธรรมดาธรรมดาคือเราหายใจปกตินี่แหม
ครับผมผม บ่นิ่มบ่น่วม คือว่ามันคล้ายๆกับ กระพริบกระพริบ ตอนที่หลับตา มันมันเป็นอ่า กล้ามเนื้อมันกระพริบกระพริบ ครับแต่ว่าครับตอนลืมตาขึ้นมันตัวนิ่มบ่น่วมคือพระอาจารย์
มันบ่รักษาอารมณ์ได้จังซั่น เฮาฟ้าวมื้นโพดกับเฮาคิดออกแค่ว่าประคองออกมาแล้วเฮาก็สูบลมหายใจไว้มันก็สิต่อเนื่องของมันเองแล้วก็ทดลองหลับตาลงไปอีกสูบลมหายใจเข้า มื้นตาขึ้น เนี่ยก็สูบลมหายใจเข้าแล้วเฮาสิรู้จักว่าโอ้อันนี้เนาะเป็นแบบนี้นี่เนาะ ถึงบอกว่าคนฝึกประคองไว้มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันบ่น่าสิเกิดขึ้นยากนะ ตอนนั้นเฮาเฮ็ดปักอยู่ผู้เดียวมันบ่มีแนวกดดัน เนาะ เฮ็ดเล่นๆมันเลยเป็นบัดนี้คล้ายๆกับว่าเกร็งแน่จักน้อย <laughs> มันมีมันมีคนเบิ่งมีอาจารย์อยู่เนาะ
ครับมื้อนั้นยืนก่อนขึ้นรถกลับบ้านพอดีครับเลยลอง
แน่ง่ายๆเห็นบ่ล่ะ
อาจารย์ ยืนลองดูซิ
เออ
ครับขนลุกไล่ขึ้นมาเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเบิดทั่วโตเลยล่ะเวลามันเป็นนั่นน่ะ
ครับ
แล้วมันสิมารวมอยู่นี่บัดนี้เนี่ย
แต่ถ้าเรื่องรวมนี่ผมบ่ค่อย บ่ค่อยมั่นใจว่ามันเป็นจั่งใดครับ ที่ว่ารวมผมรู้แค่ว่าขนลุกไล่ขึ้นมาถึงหูแล้วก็จบแค่นั้น
อาการรวมบ่ค่อยมั่นใจมันคือเฮาเอาปลายนิ้วมือเฮานี่ขีดมาซื่อๆนี่เด้ขีดเบาๆเบานิ่มๆมาอยู่นี่
ครับ
ขีดจากสันจมูกแล้วมาอยู่ในระหว่างนี้เออ ขีดนิ่มๆไปเด้ บ่แม่นขีดถึงกับติดซะแม่นน่ะก็แตะขนไป เออคือเฮาเอามือแตะขนเฮาลูบมานี่แหละทดลองเบิ่ง แบบนั้นแหละแล้วมันสิร่วมของมันเองอยู่ในนี่โดยที่เราบ่ต้องไปคิดว่าแม่นหรือยังเป็นหรือยังอันนั้นอันนี้หรือยังบ่ต้องคิดให้มันเป็น เออแล้วมันสิเด่นขึ้นมาเองของมันดอกอันนี้ บ่เฮ็ดเฮ็ดแบบ คืออยู่ผู้เดียวเบิ่งเบิ่งดู <laughs> เฮ็ดแบบอยู่คนหลายมันเกร็ง
อืมครับ
มันย้านกล้อง
เดี๋ยวทำนี้ก็ได้นะ เอาตามสะดวกเลยค่ะเอาเอานี้แล้ว เอากล่องไปหาหลวงพ่อแล้ว
เอาไม่เอาสบายสบาย เออสบายอย่าไปเกร็งหยังมัน เออแบบเก่านั่นแหละ หายใจเข้าพุทหายใจออกโตจักสิบเทื่อซะก่อนบัดนี้ จักสิบเทื่อ เหลือบตาเบิ่งปลายจมูก บ่ต้องสนหยังทั้งสิ้น หรือว่าอาการ คล้ายๆกับเอานิ้วมือลูบไปตามสันจมูก หาระวังกลางคิ้วแล้วก็หลับตาลงเมื่อเมื่อมันมีอาการมันหลับตาลงแล้วก็แย้มปากนิดๆหนึ่งเด้เฮ็ดเป็น น้อยๆแล้วเวลา สูบหายใจเข้านี่ มันก็สิมันสิเด่นขึ้นเองดอกมันจ้าๆเองของมัน ตอนกลางคืนยังเจ็บอยู่ไหม
เมื่อวานไม่ไม่เจ็บหลวงหลวงพ่อแต่ว่าโรคเก่าผมมันกำเริบเพราะไอ้ที่คิดดูมันไม่ถ่ายมาสองวันมันอาจจะตื่นเต้นเดินทางแล้วอะไรมันระบบขับถ่ายมันจะเป็นที่ชี้ไปมันถ่ายไม่ออกมาสองวัน อาการแบบมันก็ พ่อตาผมเป็นคนอีสานว่ามันไม่ใช่ฤทธิ์ดวงมันโรคดากออกมาพอออกมันต้องยัดเข้าไปเลยถ้าเป็นท้องผูกมันจะเป็นอาการ
เออเออ อืมอืมอืมจากออกนั่นแหละ ไอ้ตัวท้องที่นี่ ตอนนี้ไม่เจ็บเนาะ
ตอนนี้ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ เมื่อวานแรกเจ็บมากๆทรมานมากเมื่อวานหลับหลับสบายนะครับเมื่อวาน
บูด อีบูด ฟ้าเมื่ออยู่บ่ตอนนี้
หาโมง
ฮะ
มีนัดหาโมงค่ะ
ยังหาโมง
มีนัดหาโมงค่ะมีนัดหาโมง
ที่ไปจูจีกันอยู่ใส่ <laughs> ตอนนี้มันจะงง มันเฝ้าไปอยู่บ่เลย
ใกล้แล้วจ้ะ สิบโมงสี่สิบแล้ว
แต่สัญญามันแรงจงมาเห็ดก็ได้เนาะมันนี่วันพระเด้เนาะ สัญญามันแรงจงมาเห็ด นี่เฮ็ดอันเก่าเฮาล่ะเฮาไปคุยกับเจ้าเชื้อโรคบางดูคุยกับเจ้ากรรมนายเวร เออ ก็เลยใส่พลังสมาบัติเจ้าของซอยบ่ให้มันเจ็บ บ่คุณ
คุณเป็นเป็น เป็นอะไรคะ
เป็นปวดท้องแล้วก็เป็นโรคแบบริดสีดวงกำเริบอะไรเงี้ยแล้วก็เจ็บท้องหนักปวดท้องบ่อยไม่มีไม่มีสาเหตุไม่มีอะไรปวดมายี่สิบสามสิบปี
เอาเอาตัวปวดท้องไม่มีสาเหตุเอาลิ้นสะดวงหูจักสาเหตุอยู่
มัน
มันเหมือนเป็น
หมอเขาวินิจฉัยเป็นกระเพาะเป็นอะไรหรือเปล่า
เขาก็ไม่เคยวินิจฉัยเป็นนะแต่ว่าเข้าโรงพยาบาลหลายครั้งมีอาการแล้วก็เป็นมีมีตอนนอนที่ไม่ปวดปวด มีลมมีแก๊สมีอะไรดันขึ้นตลอดแล้วก็ปวดแสบปวดร้อนเป็นมาเกือบยี่สิบกว่าปีเป็นเนี่ย
หาสาเหตุว่าได้อันนี้มันปวดท้องม้วนท้องขึ้นหาสาเหตุว่าได้ แต่ว่าอันตัวดากออกมันมีสาเหตุอยู่ดอก ที่เอาตัวตัวลึกล้ำมันแหละ มันเย็นจังไม่เห็นอะไรดอกแต่มันเป่า
เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าจังไดก็แก้วธุระอาจจะกลับขึ้นมาก็ได้ค่ะที่โทรที่โทรหาอยู่
เออ เออ
อาจจะได้ขึ้นมาคือตัวเพราะว่า
เออ จังมา ไปธุระก่อนมันจังบ่กังวล หาหนักผู้บ่าวไว้น้ำปลาน้ำดงบางใด
นัดอยู่ค่ะ
เออนั่นแหละไปหาไต่ห่มม่วงห่มหยังไปหุ่นนั้นจังเย็น
นี่เวลา
เดี๋ยวเราไม่ล่มป้าเนาะ
นี่เวลาจาก นี่เวลามาจากอุบล
เออคือเราเจ้าคนที่ อ๋อผมไม่ไม่ไม่ได้เลย
เอาละมันพ่อเป็นแล้วล่ะ มันพ่อเป็นแล้วปานนี้เขาบ่เฮ็ดโดนปานนั้นดอก
แสดงว่าบ่เป็นครับ
สรุปแล้วยังบ่เป็นอยู่
บ่เป็นครับ
บ่ได้เอากล้องไปหาเลยค่ะ
อันนี้ได้เป็นแล้วยังนี่
กล้องออกอยู่
เอาลมเข้าปากกับเขาดังนั้นพอกันจะเป็นเลย
โอ้
นะครับ ยากยากครับ
บ่ยากบ่ยากเฮาคิดไปล่วงหน้าว่ามันยากมันเลยยากแล้วเฮาก็เกร็งพร้อม จำอารมณ์ตอนที่เจ้าของเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนั่นนะ ผ่อนลมแบบใดคำบริกรรมมีบ่ นั่งตาเฮ็ดตาสบายๆบ่ต้องไปดิ่งมัน นั่งท่าใดก็ได้สบายๆเฮา นั่งคำข้างอยู่สิมันก็เป็นเด้ มันขึ้นอยู่กับอารมณ์เป็นกลางเด้อันนี้
คืนนี้น้องเขานอนที่นี่กันนะ
พักนี่บอก
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา คู่น้อยมาจัดการ ผู้หญิงมันต้องเอาผู้หญิงไปเว้า มันจะ เรื่องมากนะพวกผู้หญิง
ใช่แม่ก็ลูกคนไปพักของขางเย็นก็ได้ค่ะพอดีพี่หน่อยมาฝึกให้ก็ได้ค่ะ
เออ
ถ้าพักอยู่นี่
ถ้าพักอยู่นี่พอดีเลยเอายายน้อยมาฝึกให้
เดี๋ยวให้พี่หน่อยมา
ยายน้อยยายคำใดมาบ่มือวะ
บ่ค่ะเราก็ไปตามหน้าที่เราเราเป็นพยาบาลโรคไต
ฮะ
หน้าที่เรา
คุณนายเด้ เดี๋ยวไปนั่งฝึกอยู่ผู้เดียวนั่น มันก็เป็นหน้า ได้อยู่ดอกครับถ้าว่าอยู่นี่ได้อยู่ดอก เดี๋ยวให้ ครูน้อยเราสิหากุศโลบายเล่ห์เหลี่ยมให้มันเป็นดอก เขามาฝึกโดนปานนี้ดอก
แล้วพี่น้อยมาหาที่ห้องนั่นก็ได้
หือ <laughs>
รู้ที่พักหรือยังคะยัง
เขาเห็นบ่เกินสองนาที
พี่หอมคะ ราคาเพิ่นไปที่พักเอง ค่ะ คือว่าเพิ่นจะฝึกต่อก่อนไปพี่หน่อยฝึกหายเพิ่นก็
เอา เออให้ให้ยายน้อยฝึกผู้นี้ อันนี้ เพิ่นฝึกให้ก็ได้แต่นั่งคุยกันเล่นไปเล่นมามันก็เป็นของมันเองดอก
ครับ
เพิ่นบ่เหลือกตาลงไปซื่อมันก็เป็นล่ะ <laughs> เป็นธรรมดาแหละ
ผู้ชายกับผู้ชายก็ฝึกให้กัน
มื้อนั้นเป็นกลุ่มบักใหญ่สองนาทีนึงได้เบิดสิบ
อ๋อ
<laughs> ผมก็ฝึกยาก
ไปเลยใช่ไหมคะ
ไปไปหาหม่องอันพักให้เพิ่น
เดี๋ยวให้ดูก่อนก็ได้ค่ะ ต้องให้พี่น้อยมาฝึกให้กัน
ขนาดคนบักหลายบอกกันนุ่งยางนุ่งยางโอ๊ยเป็นแล้วเป็นแล้วเลยผมดีใจอย่างแบบเดดาเดดาขึ้นผู้นี้ก็เป็นผู้นี้ก็เป็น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 นำกันเบิดเลย
คนดู บาย บายบาย เออบายบาย
อาจารย์ที่ที่ว่าเป็นนี่นิ่มๆนุ่มๆจั่งใดเป็นบ่ครับ
บายบายกันพี่น้อยมาฝึกก็ได้เป็นยังไงคะอาจารย์
แน่เห็นว่ามันไปคิดเอาล่ะ
เหมือนกับนิ้วแตะๆ
ถ้าบอกไว้ก่อนมันทางสิบ่ได้เพราะมันมันสิคิดไป ยังไม่เป็นอย่างนั้นยังไม่เป็นอย่างนี้ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เด้ให้มันเกิดขึ้นเราเองเกิดขึ้นเราเองเราสิรู้จักบัดนั้น ถ้าบอกไปก่อนนี่หังยากคักมันสิเป็นอุปทานไปคิดไว้ได้บัดนี้ ให้มันเป็นเองเองไว้เดี๋ยวให้ผู้น้อยไปฝึก เออถ้าบอกไปก่อนเป็นอุปทานเด้อ คิดไว้ คือว่าเป็นแบบนั้นคือว่าเป็นแบบนี้อยู่หั่นแหล้ว นั่นแหละ เออหาหม้องพักก่อน เพิ่นมีหม้องห้องใดอัน
มาพุ่นแล้วค่ะผู้ชาย วุฒิบ้างแม่นค่ะ
หลังพุ่นบ่ ผู้นั้นเมื่อแล้วบ่
เพิ่นย้านอยู่บ่ค่ะเมื่อแล้วเด้ค่ะคุณนาย
น้องก็จะกลัวผี
อ๋อ
กลัวผี
อ๋อกลัว
ยากที่สุดเลยครับ
บอกจะกางเต็นท์นอนตรงนี้
ไม่อ๋อได้ค่ะถ้ากางเต็นท์
อือ มาย่านผีกันอยู่
กางเต็นท์นอนก็ได้ถ้ามีกางเต็นท์นอน
เฮียในนั้นก็มีเต็นท์อยู่บักแล
หลังนี้เด้ซันหลังนี้เด้ซัน โอ้เออ
เสื้อผ้าบักแลเต็นท์อยู่
พอพระอาจารย์ แนะนำตรงไหนข้างในก็ข้างในครับ
กางเต็นท์กางเต็นท์นอน
ผมก็จะไปลองดู
จะลองดูนะ
<laughs> ถ้าพระอาจารย์แนะนำ
ยังยังกลัวอยู่
มันมันมีสองห้องอยู่นะ
กลัวกลัวแต่ว่า ถ้าพระอาจารย์
อยากทดสอบจิตใจตัวเองเขาน้องบอกยังกลัวอยู่
แค่ในมะลิกับกางเต็นท์นอนด้วยกัน
โอ้ย แต่ย่านอยู่ไปนอนนำพอดีเลยแหล้วบ่ได้นอนเลยเป็น
ทำบุญ
อ๋อ
บ้าตายเลยแหล้ว ของผีอยู่นำเฮาอากลากอยู่นี่ อยู่กับเพิ่นว่าห่างคนอยู่ใกล้อาจารย์ปลอดภัยว่าซั่น
ทำบุญน้อง นอนในนี่ได้บ่กางเต็นท์นอนในนี่
ผมก็คิดอย่างนั้น
แล้ว บัดนี้เขาก็มารักษาเฮาอากลากอยู่บางที่เขาหยอกก็มีเด้เด้อเฮ้ยเฮ้ย
แล้วยาน
บ่ปลอดภัยกันหนักกว่าเก่าอีกเด้อสิบอกให้
แล้วกางเต็นท์นอนในนี่ได้บ่
โอ้ไปนอนนำกันก็ได้
ไม่ได้
มีเพื่อนนอนนอนนอนกับลุงกำพูนก็ได้
ไปนอนนู่นไกลๆเพื่อนนู่น
อ่านได้ครับ อ้าว
เดี๋ยวนอนสอง
นอนสองคนไม่ใช่นอนคนเดียวเออนอนเป็นเพื่อนกันนอนเป็นเพื่อน
อ๋ออ๋อครับ
อยู่ใกล้อาจารย์ปลอดภัย โอ้ยอยู่ใกล้อาจารย์แล้วบ่ปลอด